สวัสดีค่ะ ใครศรัทธาก็เตรียมโทรเข้ามานะคะ ขอบคุณคุณพจน์ค่ะที่มีคอมเมนต์และพูดถึงผอ.ฟ้า เพราะว่าที่ผ่านมาผอ.ไม่เคยพูดถึงคุณพจน์เลย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ชีวิตผอ.ฟ้านะคะ กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ กว่าจะมาเปิดหีบได้ผอ.ต้องเตรียมการเยอะมาก โดยเหตุการณ์ต่างๆผอ.ต้องเขาเรียกว่าค้นคว้าหรือหาความรู้เกี่ยวกับวงการพระเครื่องอย่างหนักทำการบ้านอย่างหนัก มีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งผอ.และคุณตาก็ได้จัดพระให้ผอ.ไปหาคุณพจน์ แล้วผอ.ก็เตรียมกล่องกล่องหนึ่งเลือกพระที่คุณตาคัดให้เก่าที่สุด หรือลักษณะพระแท้ที่มันแท้ด้วยตาเปล่ามากที่สุด และเป็นพระในยุคที่ คุณตาบูชามาตั้งแต่คุณพจน์ยังไม่เกิด หรือผอ.ฟ้ายังไม่เกิดนะคุณตาเนี่ยเป็น อดีตทหารอากาศค่ะ ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่อายุ 94 ปี ก็เป็นคนคัดพระให้ผอ.แล้วบอกว่าให้ถือไปหาคนนั้นคนนี้ และก็หนึ่งในนั้นคือคุณพจน์ ไม่เชื่อคุณพจน์ลองไปย้อนคลิปเมื่อปี 63 ได้ ปี 63 ผอ.เคยถือหิ้วไปนะคะ แล้วก็ถ้าบังเกิดว่าเราเนี่ยจะทำอะไร เราก็ต้องตรวจสอบหรือเราต้องเช็ควงการพระเครื่อง ว่าลักษณะที่เขาพูดไม่เท่ากับตาเราเห็นถูกต้องไหมถ้าบังเกิดว่าการที่ใครพูดต่อๆกันมาว่า วงการพระเครื่องเวลาดูพระแทบไม่ดูเลย หรือวันๆเนี่ยประกาศบูชาพระรับซื้อพระต่างๆนานาคนมาเป็นร้อยเป็นพัน แต่สักหนึ่งคนไหมที่จะได้ ขายพระได้จริง และคนที่จะขายได้จริงคือคนที่เตรียมกันมาซะส่วนมาก อันนี้คือในวงการที่เขารู้กัน แต่สำหรับผอ.ฟ้าเนี่ยไม่ได้ความหมายว่าคุณพจน์นะจ๊ะ แต่ผอ.จะบอกให้ฟังว่าคุณสามารถไปย้อนเมื่อปี 63 ได้นะ ว่าผอ.ฟ้าได้ขึ้นไปหาคุณไหม แล้วคุณแทบไม่ส่องพระเลยผอ.ก็เคยตั้งคำถามเหมือนกับที่คุณป้าตั้งนะคะ แล้วคุณพจน์สามารถไปดูข้อมูลเดิมได้ เพราะเขาไลฟ์สดอยู่ตลอด เขาไลฟ์สดเก็บข้อมูลตลอด เขานั่งกับลูกนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดผอ.จะบอกให้ฟังว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงค่ะ ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย แล้วคนเราไม่ว่าจะทำอะไร คนเราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าอันนั้นดีหรือไม่ดี ถ้าบังเกิดว่าคนที่มีความศรัทธาต่อพระแท้ เขาจะต้องอนุรักษ์พระแท้ วันนี้พระแท้อาจจะถูกปกปิดหรืออาจจะถูกกดเอาไว้ แต่อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างถูกกำหนดแล้วทำไมอยู่ๆผอ.ยังไม่ได้เห็นคลิปคุณพจน์เลย แต่ผอ.เอา โพสต์ของหนังสือฉบับหนึ่งที่ถ่ายเป็นภาพนิ่งที่ส่งไปลงหน้าเพจเกี่ยวกับจอมพลป.และจอมพลประภาสเกี่ยวกับเรื่องราวพระสมเด็จมันเกี่ยวโยงย้อนกลับไปนะจ๊ะ มิฉะนั้นทุกอย่างนะคะ เราอย่าพูดแค่ว่าไม่ใช่เขาเล่น เขาจะเล่นได้ไงในเมื่อเขาไม่เล่น เอาง่ายๆนะจ๊ะ เขาไม่เล่นพระที่สมเด็จโตสร้าง ที่ทันยุค ถ้าพระแท้คือพระที่มีชีวิตมีการเกิดงอกได้ และมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่ว่าใครสร้างกรรมอะไรไว้ ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมไม่ดีกรรมนั้นจะเป็นกลับมาสนองกับผู้คนนั้นๆ ไม่ว่าดีหรือไม่ดีสำคัญที่สุดอย่าไม่ว่าใครนะคะ อย่าย่ามใจกับการลบหลู่พระแท้ หรือลบหลู่ในรูปแบบต่างๆ และทำลายพระแท้ให้เป็นพระปลอม เพราะพระแท้มีจำนวนมาก พระแท้ถูกสร้างไว้จำนวนมาก และไม่ใช่นั่งกดทีละพิมพ์ ตามประวัติแล้วในการสร้างพิมพ์จำนวนไม่รู้กี่หมื่นหมื่นพิมพ์ ที่ถูกสร้างโดยผู้ที่ทำไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นลุงพุทธหลวงวิจารณ์ หรือพิมพ์ต่างๆ แม้กระทั่งพิมพ์สายวัง คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ได้กระทำลงไปนั้น คือคนที่ดูพระเป็น พระแท้อยู่ที่พุทธคุณนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ราคา มีอันสำคัญที่สุดผอ.ฟ้าถึงกล้าถวายให้วัดทั่วประเทศพันกว่าวัดเพื่อให้ช่วยกระจายพระแท้พิสูจน์พุทธคุณ และใครกล้าทำแบบผอ.ฟ้า และผอ.กล้าแจกคนจนทั่วประเทศ กล้ามอบให้วันนี้อาจจะยังไม่เห็นค่าของพระแท้ แต่วันข้างหน้าพระแท้เหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากๆ ใจเย็นๆใจร่มๆแล้วสำคัญที่สุดเก็บรักษาพระแท้อย่าลืมพกด้วยนะจ๊ะ ถ้าพกเมื่อไหร่จะรู้พุทธคุณของพระว่าพระแท้น่ะมีดีอย่างไรนะจ๊ะอย่าลืม